สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไร่นาสวนผสม ที่บ้านคึมชาด ตำบลไร่สีสุก อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ พวกเราจะมาศึกษาหาข้อมูล ขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และในวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งจะได้สัมผัสกับการดำรงชีวิต ผ่านบุคคลที่นำหลักการนี้มาปรับใช้ในการดำรงชีวิต ในการทำการเกษตรกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อชื่ออะไรเหรอคะ
บุญหลายกัลยา
บุญหลายกัลยา พวกหนูอยากทราบว่าคุณพ่อเป็นหยังคือต้องเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ความยากจนทำให้เฮามาเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ดำเนินชีวิตบ่เป็นทุกข์บ่ยากบ่จน ให้มีอยู่มีกินแบบพื้นบ้านเฮา ก็เริ่มเรียนมีความรู้ก็มาปฏิบัติของเจ้าของ
แล้วก่อนหน้านี้พ่อเฮ็ดอาชีพอิหยังมาก่อนบ่คะ
ก็เฮ็ดอาชีพทำนานำพ่อนำแม่นี่ล่ะ ต่อยอด
อ๋อ ขั้นตอนที่พ่อเริ่มมาเฮ็ดนี่พ่อเฮ็ดจั่งใดก่อน
เฮ็ดไปหาความรู้จากสำนักงานเกษตร สำนักงานประมง สำนักงานปศุสัตว์ เฮ็ดนาแต่ละปีถ้าฝนดี คันแทสิขาด ไหลลงไปฮอดห้วย เพราะว่าหาทางแก้จั่งใดแก้น้ำตรงนี้ อันที่หนึ่ง อันที่สองคือเกิดปัญหา เฮาสิแก้จั่งใด ยามฝนบ่มีบัดได้ไปเอาคุตักน้ำอยู่ห้วยพุ้น ขึ้นมาจุ่มก้า แล้วก็สักเป็นหลง สักเป็นฮูดำนา ผลผลิตมันก็บ่ได้ น้ำบ่มียามแล้ง ยามแล้งบ่มีน้ำสักหยดในนา น้ำฝนเบิดคือเบิด เพราะฉะนั้น
พ่อแก้ปัญหาจั่งใดคะ
แก้ก็ขุดหนองสาเอง ขุดหนองสาเอง ก่อนสิขุด ไปเลี้ยงควายนำท่งนำนา ไปเห็นผู้เฒ่าเพิ่น พ่อแม่เพิ่นขุดหนองสา เพิ่นก็มีปุงกี มีเสียม ทีนี้เฮาอยากขุด เสียมจกเฮามีแล้ว ปุงกีเฮาบ่มี ก็ไปตัดไม้ไผ่มา ไปหาผู้เฒ่าว่าสานจั่งใดน้อ ไปเรียนรู้ เรียนรู้นำการสาน ยามมื้อเช้ามันอากาศหนาว เฮาลงไปขุด กะว่าได้จักชั่วโมงหนึ่ง ครึ่งชั่วโมง เฮามีหยังภาระหยังเฮาไป ขุดทุกวัน อย่างน้อยๆ ให้ได้ครึ่งชั่วโมงต่อมื้อ มื้อใดมันบ่ได้ขุดบ่ได้เฮ็ดเวียก มื้อนี้บ่ได้เฮ็ด มื้อหน้าต้องเอาสอง เฮาบ่ได้ลงทุนหยัง เฮาใช้แฮง มีอบรมเฮาไป การอบรมอย่าไปคิดว่าหัวหน้าค่า อบรมมื้อนี้ได้เบี้ยเลี้ยงเท่าใด อันนี้เฮาสิบ่คิดเฮาคิดว่าเอาจั่งใดความรู้เฮามาก่อน คือการไปอบรมหลายๆคนหลายๆอาชีพเอาแต่ผู้ที่มีความรู้ไปอบรม อบรมเรื่องการเพาะพันธุ์ปลา ที่นี่หลายคนก็เพาะเห็ดก็เป็น ทำปุ๋ยหมักก็เป็นทำน้ำหมักก็เป็นตอนกงไม้ก็เป็น เฮามีหนี้เฮาก็ ใส่หนี้ไปเรื่อยใส่ไปเรื่อย เอาไปมาทุกอย่างมันลงตัวเฮาทรงตัวเองได้เฮาอยู่ได้ โดยที่อาศัย พื้นที่พ่อแม่เฮามีอยู่ สิ่งไหนที่เพิ่นเฮ็ดไปดูแล้วมันบ่ดี เฮาไปอบรมมาเฮาฮู้ เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ที่นี่หน่วยงานต่างๆเห็นเฮาเฮ็ดก็มาส่งเสริมในเรื่องต่างๆไปประกวดนั่นนี่ที่ผ่านมาเยอะแยะ แต่ปี50มาโควิดมานี่ก็เลยห่างไปนอกนั้นอบรมมาในจังหวัดอำนาจเจริญเฮานี่อบรมก็สิมีลูกศิษย์บ่ต่ำกว่า 3,000 คน แค่พออยู่พอกินนี่พอ อย่าสิไปคิดเอาหลาย คิดมื้อนี้เฮ็ดให้พออยู่พอกินซะก่อน ถ้ามันเหลือกินจังว่ากัน ค่าใช้จ่ายแต่ละมื้อรายได้ มันก็เลยอยู่ตัวเฮาก็บ่ต้อง ไปดิ้นรนว่าต้องทำให้ใหญ่ขึ้นให้ลงทุนหลายบ่เอาเศรษฐกิจพอเพียง ไปอบรมกับธกสธกสก็มา ระดับศูนย์เรียนรู้พอนี่มันต้องกู้ซ้ำนั่นซ้ำนี่เฮ็ดโรงเฮ็ดให้ใหญ่เฮ็ดแปลงนาให้ใหญ่เฮ็ดหนองสาให้เลิกลงปลาให้หลาย อันนี้เฮาคิดแล้วเฮาเอาซ้ำนี่มันบ่เป็นหนี้ก็เอาซ้ำนี่ มองเห็นปัญหาที่คนอื่นมีคือเฮ็ดจังไดเฮาสิ ซอยเป็นภาระ แนะนำชักนำให้ ผู้อื่น มีรายได้มีหยังเนาะ ให้ พึ่งตนเอง ช่วยเหลือคนอื่น เฮ็ดจังไดมันสิเกิดตรงนี้ได้ เฮ็ดจังไดมันสิบ่เป็นทาสคนรวยก็ได้มาเฮ็ดตรงนี้ก็เลยเศรษฐกิจพอเพียงแก้ปัญหาได้ พาลูกพาหลานพาชุมชนเฮ็ดแนวนี้ก็แก้ปัญหาได้ นี่คือเหตุผลของเฮา ไป
นี่นะคะเห็ดนางฟ้าค่ะ เหมือนเราเลยค่ะ
อันนี้เห็ดค่ะ อันนี้นางฟ้า
อุ้ยใช่ค่ะ
ว่าอันนั้นนางฟ้านี่เห็ด
เริ่มเฮ็ดเดือนพฤศจิกา ปลายต้นปลายตุลา มันก็เก็บมามันสิ ก้อนหนึ่งมันสิออก5 มื้อถึง7 มื้อมันสิพักทีหนึ่ง
อันนี้มันเป็นอีหยังเนี่ยค่ะตัวนี้
เป็นขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยพ่อใส่อีหยังเนี่ยค่ะ
ขี้เลื่อย ขี้เลื่อยปูนขาวโดโลไมต์ภูไม้ยิบซ้ำดีเกลือลำอ่อน
โอ้ <laughs> ถุงธรรมดาเฮานี่บ่คะ
ถุงพลาสติกกันร้อน
อ๋อ แล้วก็เอาเชื้อเฮ็ดใส่แม่นบ่ค่ะบัด
เฮาเฮ็ดเป็นก้อนแล้วก็นำไปใส่เตานึ่ง4 ชั่วโมงฆ่าเชื้อในนี่ให้ตายเบิด
อ๋อ
เฮานึ่งแล้ว4 ชั่วโมงเฮาก็ออกมาให้มันเย็นแล้วก็เอาเชื้อใส่ เอาเชื้อใส่แล้วเดือนหนึ่งเชื้อเดินเต็มเฮาก็เอาออกมาเปิดดอกในนี่
พ่อใช้เวลาเฮ็ดจักมื้อค่ะจั่งสิได้แบบมาเป็นอันนี้ได้
คือมื้อหนึ่งเฮาก็เฮ็ดก็ได้ประมาณ500-600ก้อนก็คือจ้างคนอัดก้อนละ80 ตังค์
อ๋อ
เฮาก็มานึ่งมาหยอดมา บ่มเอง
จักถุงค่ะจั่งเบิดนี่จักประมาณจักถุง
ทั้งเบิดนี่ก็ประมาณ 2,500
โอ้
กิโลพุ่นก็ประมาณ 3,000 ตั้งเป็นโลหรือเป็นถุง
อ๋อ
แต่ว่าได้หลายสุดหลายปานใดก็ 3,000 ก็ได้อยู่
โอ้สูงสุดมานี่แม่นบ่
เพราะว่ามัน เฮ็ดใหม่ๆอากาศดีนี่มันสิออกเบิดข้างๆนี่ออกเบิด
มันออกฤดูใดแหน่ค่ะ
3 เข่ง 4 ฤดูใดคือมันชอบอากาศเย็นสบายหนาวหลายก็บ่ชอบอุณหภูมิ20
อืม
21 22องศามันสิอยู่อุณหภูมิ
ไปค่ะ เราจะไปเดินชมเห็ดกันนะคะ เราจะมาเก็บเห็ดกันนะคะ
เอาเห็ดมาโชว์หน่อยค่ะ นี่ได้
เก็บเองกับมือครับ
พี่นุ่ม เห็ดค่ะเห็ด
เฮ้ยดอกหน่อยเอาไว้เด้อ
สวัสดีค่ะ เราจะไปพื้นที่ต่อไปกัน
ไปกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
มีผู้เอาควายไถบ่เคยเห็นบ่เอาควายเอาไถ ใส่ไถใส่พาดยังใส่อยู่พอยังใส่อยู่
ครับ
อันนี้ใส่ไรบ่
เออ
ต้องเอาทางไหน
อันนี้ตัวนี้นี่เอา
เดี๋ยว
โอ้ยหัน เขาต้องหันหน้าไปพูน
ออกมา
เนี่ย
ในหยังสิไหลมานี่เบิด
ตัวนี้แม่นบ่คะนี่
ครับ เดี๋ยวนี้มีปลาหลายชนิดปลาดุกปลาคอปลาเลี้ยงก็มีปลานิ่นใน
อ๋อ
นวลจันทร์โดยเฉพาะดินเด่นคือปลาบึกอยู่นี่มีปลาบึกประมาณ20ตัว
โอ้ ปลาบึก
ใหญ่สุดประมาณ30โล
โอ้พ่อได้ให้อาหารบ่หรือว่าแบบธรรมชาติเลย
นิ่นในนวล แบบธรรมชาติเลย
อืม
บางมือมีผักบุ้งเขาลง
อ
บางมือืลูกมากก็ต้มอาหารให้
ม
อาหารคือหยังเอาผักตบมาสับ เอาห้ำใส่ต้ม ก็มาว่างไว้น้ำเจ๋นั่นก็สิกิน
อืม
คือในช่วงไถในช่วงขุดเนาะสิไทยทอไว้เห็นบ่ทอน้ำนั่นน่ะ
ค่ะ
สามารถสีเวียงลงเดี๋ยวนี้เอาน้ำมาให้นี่ได้ นี่ท่อนี่ระบบท่อระบบน้ำ
ให้
ลง
ให้ได้ค่ะที่พ่อว่าพ่อ
พอขุดพื้น
อุ้ยมีบ่อหนู
นู้
บ่อเลี้ยงหนู
มานะคะ
ห้ำมีฝาย มีข้าวเปลือก ลูกมันหมดบ่ทันใหญ่ปานใด
พ่อเอาไว้เฮ็ดหยังนี่ค่ะพ่อ
ให้น้ำ ช่วงนี้เป็นลูกมันหมดเลยครับ มีเดี๋ยวพ่อแม่พันธุ์มัน พ่อแม่พันธุ์ ก็เป็นหนูหน้าเป็นหนูพุกหนูแผงเขานี่แหละ
ไปอีกก็ไม่ ไปอีกก็ไม่เต็มเลย
มาเขาห้อมสิ ลูกมันบ่ทันได้ ลูกบ่ทันใหญ่ก็เลยยังบ่ใหญ่
อืม แล้วเราก็จะไปลงพื้นที่อีกพื้นที่
เอารากผักตบชวาครับ แล้วก็ใบไปให้ ควายแล้วก็ให้อาหารปลาด้วยครับ
นี่เป็นมันมาจากญี่ปุ่นนะคะ มันสีม่วงแล้วก็มีมันสีเหลือง
ต่อไปเราก็จะไปชม
ให้
มา ฟักทองนะคะ อุ้ยนี่เดียวสวย
มีระบบน้ำหยดด้วยค่ะ เราก็จะต่อท่อมาจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อซ้ายจะมีวาล์วเปิดปิดด้วยค่ะ
สายนี่ม้วนหนึ่ง1,000 เมตร 1,000 เมตร 1,000 เมตร700 บาทเขาใส่แค่ครึ่งหนึ่งเนี่ย
อ๋อใส่บ่เบิดแม่นบ่คะนี่
ใส่บ่เบิดลงทุน700ใส่บ่เบิด พัน นั่น350ก็ปลูกบ่เบิดเนี่ย1,350 บาท
มันเป็นพันธุ์หยังค่ะหรือว่ามันมีพันธุ์บ่ค่ะ
พันบึงกาฬ
พันธุ์บึงกาฬ
บึงกาฬนี่ สิหน่วยบ่ใหญ่ ขายง่าย3 โล 4 โลยังไง
มันซุมื้อนี้มันขายโลละจักบาทค่ะ
ตลาดว่าโลละ8
โลละ8
โลละ8ถ้าเฮาได้3 โลก็สิหน่วยละ20 กว่าบาทก็บ่แพงปานใด
อ๋อ
อันนี้มันประมาณ450หลุม หลุมคือจัง450กว่า
แถวหนึ่งนี่บ่ค่ะ
450
แถวละ450หลุมกันนะคะ
450หลุมเป็นหลุม
มีจักแถวค่ะพ่อ หนึ่ง
มีอยู่19 แถว
19แถวคูณเท่าใดนะเมื่อกี้แหละ
450
คูณ450
แล้วก็ ยกล่อง ยกล่องแล้วก็มาวัดระดับน้ำระบบน้ำมาเจาะหูแล้วก็ใส่สายเจาะหูใส่สาย มาเปิดน้ำให้มันไหลให้มันซุ่มซะก่อนจังมือสองมือหลังจากนั้นจะเอาในมาเหน็บ
อืมแล้วมาเสียบเสียบเน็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 บ
เคลียร์ออกเหน็บลงไป
อ๋อเคลียร์
ห่างเมตรหนึ่งทั้งนี้ห่าง2 เมตร
หลุมเลิกบ่พอหลุมอัน
หลุมข้อมือเดียวนี่ข้อมือเดียว
ขอนิดนึงนะคะ
ปลูกวันที่20ช่วงนั้นอากาศหนาววันที่27
ประมาณ
28มันจะงอก
อืม
อาทิตย์หนึ่งจะงอก
อาทิตย์หนึ่ง
อายุคำเจียน ผู้ที่เคยปลูกว่า65 วันถึง75 วันก็สิได้เก็บ อันนี้มัน1 เดือนกับ10 วันแล้วเนี่ย
อ๋อ
แสดงว่าอีกบ่โดนนี่มันสิแก่เร็วมันสิแก่เร็ว แต่ว่าเขาก็ทดลอง
ต้นขึ้นมาหน่อยนึงพ่อก็สิขุด ขุดแล้วเอาปุ๋ยใส่
ปลูกได้ประมาณ15 วัน
15 วัน
15 วันเขาก็จังมาใส่ ขุดล้อข้างนี่ให้รอบแล้วก็เอาฝุ่นผสม
อ๋อใส่รอบๆมันแม่นบ่
แล้วก็มาใส่ให้รอบใส่ให้รอบอย่า
อ๋อ
ให้ไก่มันห่างมันหลาย
แล้วน้ำนี่เราใส่ยามใดพ่อ
ยามนี่ ให้มือละเทือ
ยามเช้าหรือ
ถ้าไปดีก็ยามมาเช้า
อ๋อ
เขาก็เบิ่งว่าถ้าใส่ยามมื้อเช้าแล้ว3 ชั่วโมงแล้วมันยังความซุ่มบ่พอยามมื้อแลงเขาก็ให้
เขาปล่อยน้ำจักชั่วโมงค่ะพ่อ
ก็บ่มีตายตัวดอกเบิ่งความซุ่มเอา
เบิ่งความซุ่มอ๋อค่ะ
เบิ่งความซุ่มเอา ก็บ่เกิน4 ชั่วโมง คือเครือมันหลายเขาก็เพิ่มน้ำขึ้น แต่น้อยๆก็ บ่ได้ให้น้ำหลายชั่วโมงปานใด มื้อนี้ยังบ่ทันได้ให้น้ำมื้อ
อ๋อ
ก็สิให้ประมาณนี้ให้ช่วงบ่าย เก็บไว้ใช้ เป็นพลังงานบ่ต้องไปใส่แก๊สบ่ต้องไปใส่น้ำมันแนวอื่น <coughs> แล้วมองนี่ก็สิเอาต้นไม้ออกพัฒนามาปลูกพืชให้มันหมุนเวียนได้ตรงนี้
อืมพ่อก็สิ
แต่ก่อนพ.ศ. 2534พอ ยังเฮ็ดน้ำพอเพิ่นอยู่เพิ่นได้ต้นม่วงมาแถวนี้
อ๋อ
เลยน้องสาไปเลย ฮอดสวนบักอือสิเป็นสวนบักม่วงเบิด2534หลังจากนั้นต้นมันก็ตายต้นมันก็เฒ่านี่เหลือบ้างนิดหน่อย สิไม่บักม่วงหลายแต่ก่อนน่ะ เริ่มจากเฮ็ดน่ะ ไปมาเห็นก็โอ้ท่านมหา อัน สิแต่ปลูกแต่บักม่วงมันน่ะบ่ ผู้ใดสิปลูกแล้วไผสิกินว่าซั่น อันนี้ก็ยังจำบ่ลืม พอมหาปลูกแต่บักม่วงมันสิปลูกไผผู้ใดว่าซั่น
อ๋อ ค่ะ
บัดสุดท้ายบัดปลูกแล้วใหญ่แล้ว พ่อใหญ่ว่าซั่นซ้ำนี่ล่ะมา ซื้อบักม่วงเอาบักม่วงมันเด้อบักม่วงสมบ่เอาว่าซั่นลูกผู้ที่มันเว้าให้เฮา
ค่ะ
ช่วงนี้มีบักม่วงมันหลายนี่บักม่วงฟ้าลั่นม่วนม่วน นี่ล่ะม่วน ต้นที่มันยังนี่แม่นเบิดต้นบักม่วงเบิดอยู่นี่ปลูกเป็นแถวงาม พ่อยามบักม่วงโอ้ยบ่อึด
แม่นพ่อทั้งเบิดนี่พ่อเฮ็ดจั่งไร่ค่ะทั้งเบิด
ทั้งพื้นที่ทั้งเบิดนี่8 ไร่
8 ไร่
8 ไร่แต่ว่าเฮ็ดนา บ่ถึง3 ไร่
อืม
ประมาณ3 ไร่นี่เฮ็ดนา
แล้วแต่ละปีเฮ็ดนานี่พ่อได้หลายบ่ค่ะ
ข้าวเจ้า เฮ็ดนากับผลผลิตประมาณ600
ข้าว
กิโลต่อไร่ 3 6 18ประมาณตัน8
อ๋อ3 ไร่
3 ไร่
แล้วแต่ พ่อเฮ็ดแต่ละอันนี้งบพ่อจักบาทค่ะ
งบกะ ค่า มีแต่ค่าไถค่าปั่นก็ไร่ละ
อืม
500ดำเขาก็ดำเอง
อืม
ลกก้าเองดำเอง ปุ๋ยเขาก็มีมัน
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายมันสิมีอยู่แค่ ไถ กับเกี่ยวเขารถบ้างให้หน่อยเขาเกี่ยวเองลงทุนค่อนข้างสิน้อย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ แบบรวมๆสวนพ่อแบบสู้ทุกอันเลยอะค่ะประมาณ
สู้อัน ลงทุน บ่ถึงหมื่น
บ่ถึงหมื่น
บ่ถึงหมื่นแต่ละปี
8 ไร่เฮ็ดนาสามอีก5 ไร่ลงทุนบ่ถึงหมื่น
มันก็มีบ่อปลามีควายมีพืชผักฤดูแล้งมีหนู
อ๋อ ปุ๋ยอิหยังเราก็บ่ได้ซื้อค่ะ
ฝุ่นเขากับ ใบตองใบหยังเขาก็เฮ็ดนะปุ๋ยหมัก
อ๋อ ค่ะ
ฝุ่นจากควายฝุ่นจากหนู
บ่ได้ซื้อแบบของเราเอง
มันก็เป็นการลดต้นทุนอีกชนิดหนึ่งเขาบ่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกหลาย
ค่ะ ค่ะ
พึ่งพาตัวเองคือเรื่องการใส่ปุ๋ยเฮ็ดปุ๋ยนี่ล่ะ ปุ๋ยหมักน้ำหมัก
น้ำหมักก็เอาเฮ็ดแบบใดคะน้ำหมักเอาอิหยังมาเฮ็ด
น้ำหมักเศษอาหารก็ได้ง่ายๆเศษอาหารก็มีใส่ถั่วสองใส่
เศษอาหาร
กากน้ำตาล
อืมใส่ธรรมดาเรานี่แม่นบ่พ่อเฮ็ดจักถังค่ะ
เป็นถัง
รวม
ปีหนึ่งก็ประมาณ5-6 ถังนี่ล่ะมันบ่ได้ใส่หลาย
ๆปีละ 5-6 ถังอ๋อ
บ่ได้ใส่หลายปานใด
ให้พ่อว่าได้ใช้มีแนวใช้แม่นบ่ค่ะ
เรียนรู้นำพัฒนาที่ดินในการเฮ็ดน้ำหมัก มีโครงการ แปลงใหญ่ จาก บ่อโซลาร์เซลล์นี่ครับ มันเป็นกลุ่มเป็นของกลุ่ม กลุ่มแปลงใหญ่ คุณน้องเขาก็ปลูกข้าวโพดทั้งใต้น่ะ ใส่น้ำนี่ละไป แล้วก็เฮ็ดทั้งนี้ เป็นของกลุ่มงบประมาณ500,000เนี่ยว่า ได้จากรัฐเนี่ยมาคนมาซอย
อ๋อโซลาร์เซลล์นี่แม่นบ่ค่ะ
โซลาร์เซลล์ ที่เฮ็ดเองก็บ่มีปัญญาดอก
พวกเราก็ขอขอบคุณพ่อบุญหลายนะคะที่วันนี้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของเรา ค่ะขอบคุณค่ะ